เดส กลางคืน ออกไปข้างนอกตอนกลางคืน N เราต้องลองดู ลุยเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่องซอฟต์แวร์โพสต์อัตโนมัติ วันนี้ฉันจะแสดงวิธีการส่งข้อความตรงอัตโนมัติบน Instagram ไปยังผู้ติดตามและผู้ที่คุณติดตาม ก่อนอื่น คุณต้องคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ที่คุณต้องการส่งข้อความตรงไปยังผู้ติดตาม แล้วเปิดซอฟต์แวร์เลือกสแกนข้อมูลและไปที่ฟีเจอร์สแกนบัญชีที่ติดตามจากนั้นวางลิงก์ที่นั่น หลังจากนั้นเลือกบัญชีที่คุณใช้ในการสแกนผู้ติดตามและคลิกเริ่ม ซอฟต์แวร์จะสแกนผู้ติดตามให้คุณโดยอัตโนมัติ หลังจากสแกนผู้ติดตามแล้วให้คัดลอกชื่อผู้ใช้ต้องการส่งข้อความ ต่อไปเลือกการจัดการข้อความแล้วไปที่ส่งข้อความ และวางชื่อผู้ใช้ที่คุณได้คัดลอกเพื่อส่งข้อความตรงอัตโนมัติ สุดท้าย เลือกเนื้อหาและบัญชีที่คุณใช้ในการส่งข้อความตรงอัตโนมัติไปยังผู้ติดตามและคลิกเริ่ม ซอฟต์แวร์จะส่งข้อความให้คุณโดยอัตโนมัติ ง่ายมาก ใช่ไหม ซอฟต์แวร์นี้ช่วยคุณประหยัดเวลาความพยายามในการทำการตลาดไวรัลบน Instagram หากคุณสนใจติดต่อฉันผ่าน Telegram WhatsApp ฉันจะออกจากวิดีโอ ขอบคุณและพบกันในวิดีโอต่อไป